สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับจุ้ยชูตติ้งวันนี้ครับโดยเฉพาะความเคลื่อนไหวของสนุกเกอร์นะครับสาวไทยครับก็สามารถที่จะคว้าแชมป์เอเชียมาครองได้ครับโดยเฉพาะใบพัดศรีราชานั้นก็ชนะเพื่อนร่วมชาติครับอย่างมิ้งนะครับสระบุรีไป 3-2 เฟรม ในขณะที่ความเคลื่อนไหวของกีฬายิมนาสติกแห่งประเทศไทยครับได้มีการตัดตัวนักกีฬาซีเกมเหลือเพียงแค่ 22 คนเท่านั้น เดี๋ยวเราไปติดตามความเคลื่อนไหวกันครับ การแข่งขันสนุกเกอร์สมัครเล่นชิงแชมป์เอเชีย ACBS Snooker Championship 2022 ที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์เมื่อวันที่ 7 มีนาคมที่ผ่านมาในประเภทหญิงเดี่ยว สองนักแทงสาวไทยผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศ โดยคนแรกใบพัดศรีราชาสิริภาพรนวลทคำจันทร์แชมป์สมัครเล่นโลกปี 57 ลงดวลคิวกับทางอาร์มี่คามานีนักสอยคิวจากอินเดีย เปิดฉากเฟรมแรกใบพัดศรีราชาออกมากดไม้เดียว 50 แต้มก่อนชนะ ขึ้นนำ 1-0 เข้าสู่เฟรมที่ 2 ใบพัดโชคดีไล่มาตบดำชนะเม็ดสุดท้ายก่อนชนะไป 62-59 ขึ้นนำเป็น 2-0 หลังจากนั้นทางอาร์มี่เริ่ม เป็นพลิกเกมของตัวเองได้บ้างกลับเป็นฝ่ายไล่ตบเอาชนะใบพัดไล่มาเป็น 1-2 เข้าสู่เฟรมที่ 4 อาร์มี่การไม่ดีเลยถูกใบพัดศรีราชากดไม้เดียว 52 แต้มและเอาชนะไป 72-41 ส่งผลให้ใบพัดศรีราชาเอาชนะอาร์มี่คามานี่ไป 3-1 เฟรมด้วยสกอร์ 61-17 62-59 42-74 72-41 ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ มาต่อคู่ของมิ้งสระบุรีณัชชารัตน์วงศ์หฤทัยรองแชมป์สมัครเล่นโลกคนล่าสุดโคจรมาพบกับนาลานตูย่าบายานไซคานนักสอยคิวจากมองโกเลียปรากฏว่ามิ้งสระบุรีออกคิวแบบสบายเพราะชั้นเชิงนั้นเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดจนเป็นฝ่ายแทงเอาชนะไปแบบสบายมือ 3-0 เฟรม 74-24 70-22 67-39 ทำให้มิ้งสระบุรีผ่านเข้าไปชิงกับใบพัดศรีราชา มาถึงช่วงเวลาข้ามในรอบชิงชนะเลิศกันบ้างแข่งกันระบบ 3 ใน 5 เฟรม ใบพัดศรีราชาสิริภาพรนวลทคำจันทร์พบกับมิ้งสระบุรี เปิดฉากเฟรมแรกใบพัดศรีราชาพยายามแทงกดดันมิ้งสระบุรีจนตัวเองนั้นเล่นพลาดบ่อยครั้งเปิดโอกาสให้มิ้งแทงขึ้นนำไปก่อน 1-0 ก่อนที่ใบพัดนั้นจะเป็นฝ่ายคุมเกมไล่มาเสมอกับมิ้ง 1-1 เข้าสู่เฟรมที่ 3 มิ้งก็เป็นฝ่ายที่แทงเก็บแต้มจนเป็นฝ่ายเอาชนะใบพัดไป 65-50 ขึ้นแท่นนำ 2-1 เฟรม เข้าสู่เฟรมที่ 4 ใบพัด ควงคิวกู้ชีพออกมากดไม้เดียว 52 แต้มและเก็บชัยชนะไป 72-9 ไล่มาเสมอกับมิ้งสระบุรี 2-2 ต้องตัดสินกันในเฟรมสุดท้าย ปรากฏว่าใบพัดติดเครื่องเป็นฝ่ายไล่แทงเบรกยาวก่อนเอาชนะมิ้งไปขาดลอย 67-8 ทำให้ใบพัดศรีราชาคว้าแชมป์เอเชียได้สำเร็จด้วยการชนะมิ้งสระบุรีไป 3-2 เฟรม 36-61 56-18 50-61 72-9 และ 67-8 มาต่อที่สมาคมกีฬายิมนาสติกแห่งประเทศไทยประกาศรายชื่อ 22 นักกีฬาชุดล่าเหรียญทองซีเกมออกมาเป็นที่เรียบร้อย นำทีมโดยทางทิคำพรสุรินทะ ปปพิทยาพีระมัทุกร และ ธาราธิดาโซเฟียลิแคร์นักกีฬาลูกครึ่งไทยเยอรมัน ขณะที่น้องปิ่นเบญจพรลิ้มพานิชเจ้าของเหรียญทองซีเกมเมื่อครั้งที่แล้วจำใจต้องตัดออกเนื่องจากว่ามีอาการบาดเจ็บ สำหรับความคืบหน้าของนักกีฬายิมนาสติกทีมชาติไทยชุดเตรียมเข้าร่วมทำการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 31 ระหว่างวันที่ 12 ถึง 23 พฤษภาคมปีนี้ที่ประเทศเวียดนาม โดยก่อนหน้านี้ทางสมาคมได้เรียกเก็บตัวฝึกซ้อมจำนวน 27 คน ที่ศูนย์ฝึกเพื่อการแข่งขันในซอยเพชรเกษม 81 กันอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีที่ผ่านมา และต้องตัดให้เหลือ 22 คน เพื่อส่งรายชื่อให้กับการกีฬาแห่งประเทศไทย โดยเมื่อวันที่ 7 มีนาคมที่ผ่านมา นักกีฬายิมนาสติกทีมชาติไทยชุดซีเกมครั้งที่ 31 มีจำนวนทั้งสิ้น 22 คนประกอบไปด้วย ยิมนาสติกศิลป์ชาย 3 คน ที่คำพรสุรินทะ สุภชีพเป่าเบญจมัต บุญญพัฒน์ บุญปัถม ยิมศิลป์หญิง 3 คนมี นางสาวศศิวิมลเมืองพวน นางสาวศรีน้ำรักภู และนางสาวธาราธิดาโซเฟียลิแคร์ลูกครึ่งไทยเยอรมัน ในขณะที่ยิมนาสติกลีลา 9 คนประกอบไปด้วย นางสาวพิยดาพีระมัทุกร นางสาวรักษิกาเกียรติถาวรชัย นางสาวดลพร ชุ่มชูจันทร์ นางสาวปันทิตาทองสอง นางสาวพรณชชาเจตธำรง นางสาวชนทิชากรจันโกมล นางสาว สุพิชาปิ่นฟั่น นางสาวนวิตาวิบูลย์ธีรวุฒิ และนางสาวธัญพัฒน์ธนวัฒน์อัธยา ในขณะที่ยิมนาสติกแอโรบิกจำนวน 7 คนได้แก่ นายณัฐวุฒิพิมพา นายพัชรพงศ์พจนะโกศรี นายชนะพลเจียนสุขใจ นางสาวชวิสาอินทกุล นางสาวสุภักษรวัชระพร นางสาวอรดาปานเท้า และนางสาวยุพวรรณ ภูสนพงศ์ โดยหลังจากที่ประกาศ รายชื่อนักกีฬา 22 คนเป็นที่เรียบร้อย ดร.กุสุมาประเสริฐศรีอุปนายกสมาคมกีฬายิมนาสติกแห่งประเทศไทยในฐานะผู้จัดการทีมชาติ ได้ออกมากล่าวว่า นักกีฬาทั้ง 22 คนเป็นผู้ที่ผ่านการคัดกรองเป็นอย่างดี แต่ละคนนั้นมีความสามารถใกล้เคียงกันมากทำให้ต้องรอการตัดสินใจจนถึงนาทีสุดท้าย ในการแข่งขันกีฬาซีเกมขณะนี้ยังเหลืออีก 2 เดือนได้ใส่โปรแกรมฝึก ซ้อมระดับกลางไปจนถึงระดับยากสามารถทำคะแนนได้สูงตอนนี้หลายคนทำได้ดีทั้งที่คำพรสุรินทะ น้องกัตแตศศิวิมลเมืองพวนปปพิทยา พีระมัทุกรศรีน้ำรักภูหรือแม้กระทั่ง ทานธิดาโซเฟีย ริกแคร์ที่ซ้อมอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริการวมถึงยิมนาสติกแอโรบิก ได้มีการพัฒนาและทำได้ดีจนน่า พอใจ แต่ก็ไม่ได้ประมาทเพราะที่ผ่านมา ได้หาข้อมูลคู่แข่งอย่างสิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ รวมถึงเจ้าภาพเวียดนามอยู่ตลอดเวลา ส่วนกรณีที่ไม่มีชื่อของปิ่นเบญจพร ลิมพานิชเจ้าของเหรียญทองในการแข่งกีฬาซีเกมครั้งที่ 30 ประเทศฟิลิปปินส์ประเภทคทาเมื่อครั้งที่แล้วเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเบญจพรได้มุมานะทุ่มเทให้กับการเรียนปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยมหิดลและประกอบกับยังมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณหลังทำให้ซ้อมได้ไม่เต็มที่มีความสมบูรณ์ไม่ถึง 60% เวลาที่เหลืออีก 2 เดือนคาดว่าไม่ทันการอย่างแน่นอน สุดท้ายคณะกรรมการคัดเลือกจึงมีความเห็นที่ตรงกันว่าจำใจต้องตัดออกจากทีมเพื่อเปิดโอกาสให้รุ่นน้องที่มีความสามารถมีความสมบูรณ์กว่าเข้าร่วมทำการแข่งขันแทน และหาก อาการบาดเจ็บหายเร็วสามารถฟิตกลับมาทันก็น่าจะได้สิทธิ์เข้าร่วมทำการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ที่ประเทศจีนในเดือนกันยายนปีนี้ด้วย สำหรับการรายงานข่าวในวันนี้ครับผมจุ้ยชูติ้งครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับกลับไปพบกับพี่ดำทางสถานีกันครับ